สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับ พบกันในยามเย็นนะครับของ วันพุธนะครับ วันพุธที่สดใสนะครับ ยามเย็นนะครับ ก็เป็นบรรยากาศหลังจากฝนตกนะครับเนี่ยนะครับ ทุ่งนานะครับ พอดีวันนี้เดินมาที่นานะครับ ก็ได้เดินมาเจอ ต้นกระเจียวนะครับ ที่กำลัง โดนฝนนะครับเขาก็แตกช่อนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดูว่า มีกระเจียวอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยว กลับกล้องสักครู่นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นกระเจียว อะไรนะ กระเจียวน้ำผึ้งเอ้ย ผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> ขออภัยครับท่านผู้ชมใครทราบก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นกระเจียวป่าครับนี่ทางนี้นะครับ เจียวป่าเพชรน้ำผึ้งหรืออะไรเงี้ยผมจำไม่ได้นะฮะ นะครับนี่นะครับก็มีหลายกอนะครับ ก็ซื้อมาปลูกนะครับท่านผู้ชม นะครับก็ปลูกแซมแซมกันไปครับเนี่ยอันนี้กระเจียวป่านะครับทางนู้นก็เช่นกันนะครับ นี่ฮะ นะครับเนี่ยกระเจียวอะไรน้ำผึ้งผมจำไม่ได้นะครับ ก็จะมีลายแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ซื้อมานะเป็นหัวนะครับ อันนี้เป็นกระเจียวป่านะครับ ก็จะไม่มีลายนะครับท่านผู้ชม นะครับพอโดนฝนเขาก็แตกนะครับขึ้นมานะครับ แตกกอขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นพืชตระกูลหัวนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่สวยงามครับท่านผู้ชม นี่ครับอันนี้ก็ออกเยอะหน่อยครับเนี่ยนะครับ โอ้โหนี่เจอกอนี้ครับท่านผู้ชมนี่ นะครับนี่ออกแล้วครับนี่ ออกดอกแล้วครับเนี่ยสามารถเอาไปทานได้เลยครับเนี่ยนะครับ ดูความสวยงามของเขา นะครับ นี่ฮะ ซูมดูใกล้ๆครับ นี่ นะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นคันดินนะครับที่ผมทำไว้นะครับ ก็จะปลูกแซมตามใต้ต้นไม้นะครับ เป็น ระยะระยะนะครับ ก็จะปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวไปดู ข้างหน้านะครับว่ามีหรือเปล่านะครับ ดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียว สายน้ำผึ้งหรืออะไรเนี่ยผมจำไม่ได้ครับท่านผู้ชมนะครับนี่ แต่ผมก็ยังไม่ได้เก็บนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าต่อครับ ครับ ช่วงหลังจากฝนตกนะครับก็ แตกยอดนะครับ ออกดอกมานะครับ ไว้ทานได้นะครับ นี่ นะครับ นี่ตรงนี้ก็มีครับกระเจียวป่านะครับตรงนี้ นะครับ แต่ยังไม่ออกดอกครับเนี่ยนะครับ นะครับ นี่ก็งอกขึ้นมานะครับ แต่ยังไม่ออกนะครับ ก็สังเกตว่าอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้ผมจะให้รถขุดนะครับเขาขุดดินมาใส่ใหม่นะครับ ดินมาใส่ก็มีจะเป็นพวกกรวดด้วยนะครับ ก็เหตุผลที่หว่านข้าวมาตรงนี้นะครับ เพราะว่าเพื่อให้เขาจับหน้าดินนะครับ ไม่ให้เขาสไลด์ลงไปข้างๆนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเป็นวิธีดูแลรักษาหน้าดินเป็นอย่างดีครับเนี่ยนะครับ อึ๊บ นี่ครับกระเจียวป่าครับตรงนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่ออกดอกนะครับ นี่นะครับ แถวๆนี้ก็ปลูกไว้เยอะนะครับ แต่ว่ายังไม่ออกดอกนะครับ นี่นะครับ ก็เผื่อท่านใดนะครับที่มีพื้นที่นะครับ ก็สามารถปลูกได้นะครับ เป็นอาชีพก็ได้นะครับเนี่ย นี่มาตรงนี้นะครับ โอ้ ไม่มีละนะครับ น่าจะมีเก็บไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ท่านนะครับมีพื้นที่นะครับเผื่อปลูกนะครับ เป็นสร้างรายได้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาไปทานเองนะครับ แต่หลักๆก็คือเศรษฐกิจพอเพียงก็เอาทานเองก่อนนะครับ ถ้าเหลือก็ค่อยขายนะครับ ให้กับที่ตลาดหรือชุมชนของเราก็ได้นะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ